สวัสดีครับทุกคนพบกับช่องสวนสวยในบ้านและไม้ฟอกอากาศอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเปลี่ยนขยะให้เป็นปุ๋ยบำรุงต้นไม้นะครับนะเป็นปุ๋ยที่มีธาตุอาหารหลักของต้นไม้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟอสฟอรัสโพแทสเซียม แคลเซียมคาร์บอเนตนะครับแล้วก็แคลเซียมฟอสเฟตนะครับนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาทำนะฮะเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ ครับเราจะมาบำรุงต้นไม้กันนะครับ สิ่งที่ผมพูดถึงนะครับก็คือเปลือกกล้วยนะครับ เปลือกกล้วยและเปลือกไข่นะครับนะเราจะมาทำวิธีการ ทำปุ๋ยนะครับ เปลือกกล้วยกับเปลือกไข่ง่ายๆนะครับนำสองสิ่งนี้มาผสมรวมกันนะครับ เพราะในเปลือกกล้วยนะครับก็จะมีธาตุอาหารไม่ว่าจะเป็นฟอสฟอรัสหรือโพแทสเซียมนะครับ ส่วนในเปลือกไข่นะครับก็จะมี แคลเซียมคาร์บอเนตนะครับแล้วก็แคลเซียมฟอสเฟตนะครับช่วยให้ต้นไม้ของเราเนี่ยสวยนะฮะบำรุงต้นไม้ให้ลำต้นแข็งแรงนะครับ วิธีการทำง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำปุ๋ยสูตรนี้กันเลยนะครับ ทุกคนนะอุปกรณ์ก็มีตัวนี้นะครับ เป็นเปลือกกล้วยนะครับ จะใช้เป็นเปลือกกล้วยชนิดไหนก็ได้นะครับนะ แล้วเราก็ตัดนะครับ เป็นชิ้นเล็ก ๆนะครับ เป็นชิ้นเล็ก ๆ นะครับ ทุกคนชิ้นเล็ก ๆ นะ ตัดไปเลยครับ ครับหลังจากที่เราตัดนะฮะเป็นชิ้นเล็ก ๆ เสร็จแล้วนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปทำขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ง่ายมากนะครับนะเพียงแค่เราตากแดดนะครับให้แห้งนะฮะนะเดี๋ยวเราเอาไปตากแดดกันเลยครับ สำหรับส่วนผสมสูตรนี้นะครับ ก็จะมีเปลือกไข่นะครับ แล้วก็มีเปลือกกล้วยนะครับ ที่เราทำการ หั่นนะฮะซอยแล้วก็เอาไปผึ่งให้แห้งนะฮะแล้วก็เอามาผสมกันนะครับ ง่ายๆนะฮะเดี๋ยวเราก็เอานำมาใส่ต้นไม้ของเราได้เลยนะครับ แล้วก็นำเปลือกกล้วยนะครับ แล้วก็เปลือกไข่ที่เราผสมกันโรยใส่ในกระถางอย่างนี้เลยนะครับ สามารถใส่กับต้นไม้ได้ทุกชนิดนะครับเพราะว่าธาตุอาหารตัวนี้เป็นธาตุอาหารหลักที่ต้นไม้ต้องการนะครับ ทุกคนนะ เราก็นำมาโรยใส่ที่กระถางต้นไม้นะครับ แล้วเปลือกกล้วยนะฮะหลังจากที่ เขาโรยใส่กระถางต้นไม้แล้วนะครับเขาก็จะมีการค่อยๆละลายนะครับ สลายแล้วก็เป็นสารอาหารบำรุงต้นไม้ของเรานะครับนะในเปลือกกล้วยอย่างที่ผมบอกก็เป็นธาตุอาหารหลักนะครับ ของต้นไม้นะครับ เป็น ธาตุอาหาร โพแทสเซียมนะครับ แล้วก็ฟอสฟอรัสนะครับ ตรงนี้นะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนง่ายไหมครับนะในการบำรุงในการทำปุ๋ยให้กับต้นไม้นะครับ ก็เป็นวิธีทำที่ง่าย ๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ